คอนโดน้ำไหลครับ น้ำยวม ตรงนี้แล้วเขาเหรอ ไม่ สภาพ ได้ตะพาบตัวหนึ่งครับ ภาพน้อย กับปูกับปลาสองตัว ตะพาบนี่จะเอาไปปล่อยครับ นี่ครับผลงาน ตะพาบน้ำ นะครับ ตะพาบน้ำครับ จะเหมือนเต่าหน้ามันหดเข้าไปแล้ว หน้ามันอาครับยืนคอยาวมากครับออกมาเนี่ย กระดองมันจะ เป็นปีกเป็นอ่อนๆ เดี๋ยวไปปล่อยครับ ปล่อยที่คลองเดียวที่เดิมนี่แหละ นี่ครับ ไปเลย ไปลงน้ำไปนู่น ไป โอ้มุดครับโอ้โห ไปแล้วครับ โอ้โหนินจาครับหายไปแล้วครับมันฝังตัวอยู่ ในโคลนเนี่ยลงโคลนไปเลย นี่ครับคลองหยวม ปลาขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวเจอกันคอนโด